นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลานิลสดปลาแดดเดียวทอดมันปลาลูกชิ้นปลามาแล้วคร
นี่คือสปอตตัวอัย่างจาก thetid.com
บมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับปลานิลสดตัวใหญ่ๆราคาถูกๆมาจำหน่ายขายถึงหน้าบ้านท่านแล้วปลาแดดเดียวทอดมันปลาลูกชิ้นปลาก็มีมาจำหน่ายเช่นกันสะอาดปลอดภัยมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลานิลสดปลาแดดเดียวทอดมันปลาลูกชิ้นปลาขายกันในราคาถูกๆมาจำหน่ายขายถึงหน้าบ้านท่านแล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
รอวันเธอมาหา รอวันที่แฟนเธอหลับตา